จำเป็นต้องกินอาหารเสริมหรือเปล่าคำถามนี้มีน้อง inbox เข้ามาถามนะครับ หลายคนรู้สึกว่าอาหารเสริมเป็นอะไรที่กินแล้วเปลืองเงินเนาะ สามารถกินอาหารปกติดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ก่อนจะไปตอบคำถามว่าควรจะกินอาหารเสริมหรือไม่ต้องกินดีนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ มีคำสองคำที่อยากให้รู้จักนะครับคำแรกคือ RDA นะครับคำที่ 2 คือ ODA สองคำนี้ต่างกันยังไงนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นๆกับคำว่า RDA อยู่แล้วนะครับเพราะอาจจะเคยเห็นข้างฉลากพวกผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับว่าสิ่งที่กินเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ของ RDA RDA คือ Recommended Daily Allowance นะครับคือค่าที่ร่างกายต้องกินต่อวันนะครับเพื่อให้ร่างกายไม่ป่วยนั่นเองนะครับในขณะที่ค่า ODA หรือ Optimal Daily Allowance นะครับเป็นค่าที่กินเพื่อให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มากที่สุดนะครับคราวนี้สองข้างจะต่างกันมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีนะครับกินเพื่อไม่ให้สุขภาพแย่ลงไม่ให้เป็นโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเลือดออกตามไรฟันเนี่ยนะครับกินอยู่ที่ 60 มิลลิกรัมต่อวันนะครับในขณะที่ถ้าต้องการกินเพื่อให้สุขภาพดีหรือแข็งแรงสูงสุดเนี่ยกินอยู่ที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันครับคราวนี้ค่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันมันยังไงนะครับมันจะเป็นช่วงครับกินมากสุดอยู่ที่ 3,000 ต่ำสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับเขาจะมาหารเฉลี่ยกัน ก็ตกเฉลี่ยแล้วควรจะกินเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยอยู่ที่ 2,000 นะครับความหมายคือถ้าเรากินเกิน 2,000 จะเป็นไรไหมก็คือไม่เป็นไรนะ เราสามารถกินได้มากกว่านั้นนะครับ ตรงนี้คือค่าตรงกลางของความสุขภาพดีที่เขาหามาให้แล้วนะครับ สังเกตได้ว่าค่า 2 ค่าเนี่ยกินเพื่อให้ไม่ป่วยกับกินเพื่อให้สุขภาพดีเนี่ยค่าต่างกันมหาศาลเลยนะครับ แต่แค่กินเพื่อไม่ให้ป่วยแค่ 60 มิลลิกรัมต่อวันน่ะพบว่าส่วนมากแล้วคนกินกันไม่ถึงครับ กินประมาณ50 กว่าๆเอง เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับยกตัวอย่างคอลลาเจนที่หน้านะครับที่มันเด้งดึงอยู่นะครับ ตรงนี้ใช้ทั้งโปรตีนและวิตามินซีในการสร้างคอลลาเจนในผิวนะครับ ถ้าเรากินวิตามินซีน้อยเกินไปนะครับลำพังแค่ร่างกายแข็งแรงยังยากเลยนะครับ ร่างกายก็จะไม่แบ่งวิตามินซีพวกนี้มาสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนังนะครับ ก็ปรากฏว่าผิวหนังก็จะเหี่ยวก็จะหย่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าร่างกายเอาสารอาหารไปใช้ในฟังก์ชันที่สำคัญกับร่างกายก่อน ที่จะไปใช้ฟังก์ชันอื่นนะครับ คราวนี้กลับมาที่คำถามนะครับว่าควรจะกินหรือว่าไม่ควรกินดีนะ ตอนนี้เขาว่าไม่ป่วยของเรานะครับเหมือนเราอยู่บนหน้าผา ถ้าขยับไปหน่อยตกผาแล้วนะครับ ถ้าเดินไปอีกหน่อยอะห่างไกลหน้าผาหน่อยนะครับก็จะไม่ป่วยไม่เป็นไรนะครับคราวนี้คำว่า 60 มิลลิกรัมต่อวันก็คือใกล้ตกหน้าผาแล้วถ้าน้อยกว่านี้โอกาสจะป่วยโอกาสจะตกผาโอกาสจะเป็นโรคก็มีนะครับตอนนี้ที่เราไม่ป่วยเราไม่รู้เลยครับว่าเราอยู่ในช่วงไหนนะครับยิ่งเรากินได้เยอะนะครับกินสารอาหารเยอะสุขภาพจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับในขณะถ้าเกิดเรากินน้อยเกินไป โอกาสที่เราจะป่วยก็มีครับคราวนี้คำถามก็คือว่าเราต้องการกินเพื่อแค่ไม่ป่วย หรือเพื่อให้สุขภาพดีครับถ้าเกิดกินเพื่อไม่ป่วยอาหารปกติอาจจะเพียงพอนะครับแต่ถ้าต้องการกินเพื่อให้สุขภาพดีจริงๆเนี่ยโอกาสกินจากอาหารปกติยากมากๆครับนอกจากพฤติกรรมคนปัจจุบันนะกินพวกสารอาหารต่างๆ ไม่ถึงเกณฑ์อยู่แล้วนะครับยังปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยสารอาหารต่างๆในอาหารที่เรากินเนี่ยมันกลับลดลงไปเรื่อยๆด้วยครับผักสมัยโบราณกับผักปัจจุบันสารอาหารไม่เท่ากันแล้วนะครับปัจจุบันน้อยกว่าเยอะมากๆ สารอาหารบางตัวลดลงไปถึงเกือบๆ 70%เลยทีเดียวนะและยังไก่เองก็ตามนะครับปัจจุบันไขมันในไก่เพิ่มขึ้นและโปรตีนลดลงนะครับหมายความว่าถ้าเรากินไก่เท่าเดิมกับเมื่อก่อนสมัยโบราณนะเราจะได้โปรตีนน้อยลง แต่ได้ไขมันมากขึ้นนะครับไม่เท่ากันอีกแล้ว ดังนั้นสรุปนะครับถ้าต้องการโฟกัสแค่ให้ไม่ป่วย การกินจากอาหารปกติอาจจะเพียงพอนะครับแต่ถ้าต้องการสุขภาพดีแนะนำให้ทานอาหารเสริมควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ